สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็ บ่าวบาสเพิ่นว่า กะว่าสิหว่านเที่ยเดียว จะให้ได้ปลาเลยว่าซั่น อ่ามาท่าเบิ่งครับ ท่าเบิ่งนำกันครับ สาวเดียวพอว่าซั่น ว้าเนาะ อืม กูสิลงไปจั่งใดวะบาดนี้ ไปเพนะเพนะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่าครับ ตอนนี้ก็ตะเวน ตกดินเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ากล้องมันชดเชยแสงอาจสิ อันนั้นนี่จักหน่อย โอ้ย ปวดอัว ไปนะ ปวดนะมาครบทีมเลยบาทนี่ เอาเอา จดจาดจดจาดวะ มงมรถ
บ้าหนาวกว่าด้วย
โอ้มันหนาวดอกสักนิดนึง <coughs> โอ้บ่าวบอล เตรียมพร้อม
ใส่ด้วยนี่ มีปลาแบบฟอง
จักลังนะบอลเหี่ยวเก้าเหี่ยวไม่อยู่นี่
สมหวังสมหวัง เขาบ่ได้เอิ้นแห้ว
บ่
มัดไปกันเด้อ ไปกลับมาเห่า
ไม่แห้วจังได๋ดิ
มาไปยัง
แต่ปลามันเห่าอ่ะไปเห่าแล้ว
โอ้ห่าเอ้ย
แห้วบ้า
โอ้จนมืดแล้ว
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เพนะ เพนะซูโม่ ซูโม่ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงซูโม่มานี่ เออว่าสูเออ มาปิ้งมาก็ได้มาหยองหน่อยเอ้ยหยอง นั่น มาครับ เบิ่งบ่าวบาดใส่ แห้ว
อ้าวเฮ้ย
ไฟหนารถบ่น่ะ
เออ
ไฟหนารถมันเนี่ย
หกว่ะ
ใส่ทาง โอ้โหเป็นทางดีขนาดเลย ได้แท้มื้อแลงนี่ บ่พลาดมานี่
บ่พลาด ว่างไว้ซื้อบ่ปะ
วางไปมันสิไปคลองใส่ละหำ
วางนี่ดอก
โอ้มืดเว้ย กล้องแบบ ห่างพอกล้อง เดี๋ยวกล้องโทรศัพท์ถ่ายเอา ห่างดูรายซื้อใหม่อยู่นี่ หาเงินเอาเงินมากู้ดู ว่าเฒ่าแก่แนวใดวะ นี่ครับ วิธีการใส่แห้ว บ่ต้องปักแน่นครับ
ไปมันหลักเลย
ปักแน่นไว้ปล่อยไว้ถ้ามันหลากเอามันหยังนี่โอ้ท่อ
วางเนี่ยมันอยู่เตะทั่วนี่คืออันนี้วางมันนี่ ไม่ทางหนูเลย
สิบ่ตื่นทางบ่ เออบ่อนเอาไฟมาส่องมันมืดแล้ว โอ้มันคือออกก็เป็นทางต่อ <laughs> หามึง
อืม
สร้างว่าเนาะ
มันมันมีอันนี้มันอยู่ มีทางไป อ๋อ
เนาะ เอาใส่หัว
นี่ <laughs>
ใส่
ม่วนวะ
ใส่หน้าผากไอ้ความ โอ้ยห้อยหนูซิ่งดอกคันน้อยๆหั่น
ดูท้องขาวเดี๋ยว
นี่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 
<laughs> เออมึง
นี่ ครบเลย
อีกไปหนึ่งดอก <laughs> เนื้อนอนเลย
เลย จะโอน
มานี่มานี่
มึง โอนอัว <laughs> ว้า นั่นบาดมันไปซอยมึงซอย หาหาทางหนูละบาดนี้
นี่เลยนี่เลย
โตนอัวอีหลีสู้นี่ เอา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  กวนทางมึงเบิดละบาด
มาซอยแล้วเสียกวน
แพนด้าแพนด้าแพนด้าออกมา อ้ายมึงสิไปใส่เหี่ยวอยู่นะออกมาแม่ แพนด้า อืมมึงนี่ มื้อนี้ก็ว่ากินแสกแล้วมื้อนี้
กูมาเทียนนี่
ติดมาเอามาแล้ว
หัวเป็นว่าพาย มีสามทางดิ ไปจุ่มๆไว้นะ
ปานนั้นว่าสิ นั่น
อ้อมตัดใหม่แล้ว ว้าตามหลัง
สามหลังพอ โอ้หลังละโตเลยกันวะ
แม่เรืออะไรอยู่ไหม
นะครับลองหาเบิ่งครับเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปอั่น กู้แห ไปครับ
โอ้ยเกือบมันก็ซัก
มาครับบาดนี้ซ้ำซ่าบ่ทันได้มืดคักปานใดแต่ว่าก็ ส่งบ่เห็นหุ่งแล้ว นะครับบ่าวบาด สิฮ้าวแห ของ
หึ หึ
เอาเดี๋ยวลงมา
เออ กาดอกเดียวพอเลยแม่นบ่
มีต่อบ่อยู่นี่
ก็บอกไว้เขาผิดนี้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ตัวหนึ่ง
หอยหอย
มาเรียมขึ้นก่อน
โอ้ไพ่แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยของ
เรียบร้อยปัดปัด
ใช่ล่ะ
ได้ดึงใส่ต่อไหมล่ะ
โอ้
มาดอกมาดอก
โอ้
ตัวบักใหญ่เลยอะโคโลเลย ใส่ตัวปลา ใส่ กูมีอีกตัว
นี่ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
ป้า
ปลาโอ้ได้เต่าได้เต่า <laughs> เออ โอ้ได้เต่าใหญ่ สี่ตัว
ต่ำแห้งเลยตัวเดียว
โอ
แม่
้
แม่ซิดนี่ตัวใหญ่กว่า
<laughs> โอ้กูเสียดายแหดิห่ามเลย
กูมันอาตีเบ็ดว่าแซงก่อนเลยปานออกนอกของว่าเทไปนี่
อืม
บ่เราอยากให้ปลาตะเพียนอ้วนแล้วต้มเข้าไปมันให้กินมันเกลียปลา
ด้วยดีตรงสี
โอ้ได้เต่าว่ะ
กินไม่ต้มกิน
กินน้ำวัน ต้มเต่า
บ่
<laughs>
ลาบไปเลย
เอาอยู่บ่ตะเพียนหน่อย
บ่
โอ้ นะครับ สำหรับคลิป
นี่ก็คือสิบ่ลงดอกที่เนาะ
นะพามาหว่านแหฮะ
คลิปนี้คือสิบ่ลงดอกดีเนาะ
คือสิบ่คือดอกคลิปนี้ ถ้าเอาถ้ารุ่น หนูอยู่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับถ้าติดตามเบิ่งว่าพวกเราสิพาไปหากินอิหยังต่อบัดนี้หลังจาก ปีใหม่ มาครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ